สอนทำพอนเดอริงสีขาวตัวใหม่ตัวดัง
ทำยังไงเนี่ยมันไม่ยอมจับตัวเป็นก้อน ไม่สำเร็จสงสัยต้องมาไปซื้อแล้วล่ะไปเร็ว
มาแล้ว MisterDonut ตามมากันเร็วคนแห่มาซื้อเยอะมาก ว้าว ไวท์พอนเดอริงสายพันธุ์ใหม่จากญี่ปุ่นありがとうございますบอกเลยว่าอันนี้ส่งตรงมาจากญี่ปุ่นเลย เนื้อแป้งเนี่ยสีขาว เนื้อสัมผัสที่นุ่มนึบ แถมยังหอมกลิ่นนมฮอกไกโดอีก ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมพอนเดอริงถึงเป็นตำนานกว่า 20 ปี MisterDonut เขาไม่ธรรมดาอยู่แล้วล่ะ รอบนี้เขามี packaging พร้อมชิ้นต่อชิ้น น่ารักมากเลย เวลาหยิบก็หยิบมาทั้งถาดแบบนี้แหละครับ มีทั้งหมด 7 รสชาติด้วยกัน โอ้โห ตกแต่งหน้าตาสีสันอยากกินแล้ว ดูตัว original แป้งนี่คือแบบขาวมีความเหนียวนึบเห็นความพยายามกัดไปนี่ก็รู้เลย อะไรจะเหนียวนุ่มขนาดนั้นบอกเลยครับไม่ต้องไปไกลถึงญี่ปุ่นเพราะบ้านเรามีแล้ว ชิ้นนี้มาแบบปุ๋ยนุ่มๆเลย ยิ่งกัดเข้าไปนี่ยิ่งนึบ แล้วก็ตัวช็อกโกแลตมัทฉะห้ามพลาดโดยเด็ดขาดกลิ่นมัทฉะหอมๆสัมผัสกับความนุ่มยิ่งฟินหน้าถั่วธัญพืชกรุบๆนี่ก็ไม่แพ้กันเลย เริ่มขายตั้งแต่1 เมษายนเริ่มต้นชิ้นละ 29 ใครไม่สะดวกมาร้านเดลิเวอรี่ก็มี ขอตัวไปซื้อกลับบ้านเพิ่มอีกสักกล่องก่อนนะครับกลัวหมด